ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับเพจสำรองของเรานะครับก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่เราจะอัปเดตให้ชมทุกๆสัปดาห์นะครับครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเหน็บใส่กระเป๋ามาเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวมีดแล่นะครับ ขออนุญาตเรียกว่ามีดแล่เขาควายนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวด้ามจับนะครับ ทำมาจากเขาควายนะครับ สวยงามเลยนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ในส่วนของตัวปอกนะครับตัวปอกนะครับเป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ ไม้พยุงนะครับสลักลายนะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ ให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ นะครับสวยงามนะครับ เขาควายนะครับแข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับสวยงามนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ เรามาดูด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟนะครับ นะครับเหล็กผานไถนะครับแล้วก็สลักลายด้วยนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ ห้าจุดหก นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับสันหนาอยู่ที่ สี่ มิลนะครับเป็นเหล็กผานรถไถนะครับ ค่อนข้างคมนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันด้วยนะครับถ้ายังไงก็ ดูให้จบคลิปด้วยนะครับ ใช้แล่ใช้เฉือนใช้หั่นค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ในส่วนของตัวเหล็กผานรถไถนะครับ คมกริบนะครับวันนี้เป็นเขาควายด้วยนะครับ นะครับ ไม่ใช่ใช้แทงแต่ทางนี้ทางเดียวนะครับเขาควายนะครับ แทงได้ด้วยนะครับ แข็งแรงทนทานครับ เดี๋ยวให้ชมความสวยงามนะครับ สวยงามนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ พกเข้าป่าเข้าแคมป์นะครับ ไว้ใช้เฉือนใช้หั่นทำกับข้าวนะครับ ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ครับ สามารถใส่กระเป๋าได้เลยนะครับ ใส่กระเป๋าได้นะครับ สวยงามนะครับ ขนาดพอดีมือเลยนะครับ นี่ผมเป็นคนตัวใหญ่นะครับ ยังถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับใช้สำหรับพกเข้าป่าเข้าสวนเข้าไร่นะครับ ไว้ใช้ทำอาหารใช้เฉือนใช้หั่นนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูคลิปทดสอบกันได้นะครับ